แจ้งข่าวการสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ยังทันนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม สมัครและชำระเงินได้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้แจ้งข่าวสำหรับการสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ยังทันนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ นี้ครับ ท่านผู้ชมครับ ในการสมัครผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นั้น ประกันสังคมได้ขยายเวลาให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่สมัครภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ ในพื้นที่ สิบ จังหวัดสีแดงเข้มเดิม สามารถชำระเงินสมทบงวดแรกไปได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ นี้ครับ นี่ก็คือสำหรับผู้ที่อยู่ สิบ จังหวัดสีแดงเข้มเดิมนะครับ ต้องสมัครภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม และก็ชำระเงินภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ นี้ครับ แต่ว่าจะมีการเปิดให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ สาม จังหวัดสีแดงเข้ม และก็ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มที่ประกาศเพิ่มเข้ามานั้น สามารถสมัครผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เพิ่มเติมได้นะครับ โดยต้องสมัครและก็ชำระเงินภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ครับ สรุปก็คือผู้ที่อยู่จังหวัด สิบ จังหวัดสีแดงเข้มเดิม ต้องสมัครภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ แล้วก็มีการขยายการจ่ายเงินงวดแรกออกไปจนถึง ยี่สิบสี่ นะครับ สิงหาคม หกสี่ นี้ครับ แต่ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ สาม จังหวัดสีแดงเข้ม แล้วก็ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มที่ประกาศเพิ่มเข้ามามาใหม่นะครับ ยังสามารถสมัครและก็ชำระเงินประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ได้ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ครับ แล้วก็สามารถสมัครแล้วก็ชำระได้หลายช่องทางนะครับผมได้แก่ ที่เซเว่นนะครับ ที่ Tesco Lotus Big C ธกส กรุงไทย กรุงศรีอยุธยานะครับ หรือว่าจ่ายเงินผ่าน Shopee Pay ได้ครับ แล้วว่าตู้บุญเติมก็จ่ายได้เช่นเดียวกัน ฟรีค่าธรรมเนียมทุกช่องทางครับผม ท่านผู้ชมครับ สำหรับ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มนั้น เรามาดูว่าจังหวัดไหนที่ยังที่ยังสมัครได้อยู่นะครับ สำหรับ สิบ จังหวัดสีแดงเข้มเดิมนะครับ ได้แก่กรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา สิบ จังหวัดสีแดงเข้มเดิมนี้ ต้องสมัครมาตรา สี่สิบ ภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ แล้วก็ต้องชำระเงินภายใน ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ นี้ครับ ส่วน สาม จังหวัด และ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มที่ประกาศเพิ่มเข้ามาใหม่นั้นครับ ก็ได้แก่นะครับ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี อยุธยา นครราชสีมา ระยอง ราชบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี เพชรบูรณ์ ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี ตาก อ่างทอง นครนายก สมุทรสงคราม สิงห์บุรี อันนี้คือ สิบเก้า จังหวัดที่เราได้ทำคลิปนี้นะครับ ก็คือ สิบเก้า จังหวัดนี้ยังสามารถสมัครและชำระเงินมาตรา สี่สิบ ได้นะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ เพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ผ่านพร้อมเพย์เลขประชาชนครับผม ท่านผู้ชมครับ ถ้าหากเรามาดูกำหนดการจ่ายเงินกันนะครับ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มว่ามาตรา สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ จ่ายเงินกันวันไหน สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มเดิมนะครับ มาตรา สามสิบเก้า จะโอนจ่ายเงินวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสี่ มาตรา สี่สิบ โอน สาม วันด้วยกัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สิงหา หกสี่ อันนี้สำหรับ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ ส่วน สิบหก จังหวัดนะครับ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มที่ประกาศเพิ่มเข้ามาใหม่ มาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ โอนวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกสี่ สำหรับผู้ที่สมัครเข้ามาใหม่เนาะ สิบเก้า จังหวัดนั้นที่สมัครเข้ามาใหม่ที่ว่าจะมีการขยายเวลาจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ นั้น คาดว่าจะได้รับเงินประมาณต้นเดือนกันยายนครับ โอเคท่านผู้ชมสำหรับการประกาศการสมัครมาตรา สี่สิบ ยังทันนะครับท่านผู้ชมสำหรับ สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มที่ได้กล่าวไปเนาะถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ นะครับรายละเอียดเราก็ได้กล่าวไปแล้วเนาะหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์จากช่อง Mainy Channel ครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็ปลอดภัยจากโรคนะครับสวัสดีครับ